ยื่นแบบ 9091 ผ่าน Application RD Smart Tax ก่อนอื่นจะต้องมีแอป RD Smart Tax ก่อน สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS กรณีที่ยังไม่เคยมีบัญชีผู้ใช้งาน ให้เข้ามาสร้างบัญชีผู้ใช้งานก่อน โดยขั้นตอนแรกให้เลือก ยื่นภาษีออนไลน์ กดลงทะเบียน จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนจนสร้างบัญชีสำเร็จ หากมีบัญชีผู้ใช้งานอยู่แล้ว ให้กดไปที่ ยื่นภาษีออนไลน์ ระบุเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร 13 หลัก และรหัสผ่าน กดยืนยันการเข้าสู่ระบบ ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ กดยืนยัน ระบุ OTP กดยืนยัน ตั้งพินโค้ดเพื่อเข้าใช้งานระบบแทนรหัสผ่าน เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าใช้งานยื่นแบบ 9091 ผ่านแอป RD Smart Tax ได้แล้ว และสำหรับแอป RD Smart Tax นั้น ไม่เพียงแต่จะสามารถยื่นแบบได้เพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถตรวจสอบผลการยื่นแบบและชำระภาษีได้ กรณีที่มีภาษีชำระ รวมถึงตรวจสอบการคืนภาษี และนำส่งเอกสารสำหรับผู้ที่มีภาษีชำระไว้เกิน สามารถติดตามข่าวสารและกฎหมายใหม่ ที่เกี่ยวกับการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา รวมถึงอีบุ๊กสื่อความรู้ทางภาษีอีกด้วย มายื่นแบบง่ายๆ ด้วยแอป RD Smart Tax กัน